เหยียบรู้สึกแบบสนุกมากมันคือเครื่องเทอร์โบ ผมชอบอะถ้าขับ Wrangler มาผมบอกเลยว่าผมชอบรุ่นนี้ที่สุดเอาใจผมไปเลยครับ รถคันนี้ผมบอกเลยว่าโดนมาก สวัสดีครับพบกับผมครับปอ TNP ครับวันนี้ครับต้องบอกว่าผมพารถต้องบอกว่าที่เด็ดของประเทศไทยนะครับซึ่งประเทศไทยไม่เคยมีรถสเปคนี้มาก่อน รถคันนี้เรามองผิวๆนะครับเราจะเรียกว่า Jeep Wrangler แต่ Wrangler คันนี้มันแตกต่างกับคันอื่นทุกคันต้องบอกว่าในประเทศไทยไม่เคยมีสเปคแบบนี้มาก่อนครับวันนี้ครับต้องบอกว่าเราพามาดูสเปคที่เราเรียกว่า Jeep รุ่น Rubicon นะครับหลายๆคนก็งงว่าเฮ้ยไอ้คำว่า Rubicon Sahara Overland มันต่างกันยังไงบ้างวันนี้ครับเราจะพามาให้เห็นภาพกันแบบที่ชัดขึ้นครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า Jeep Wrangler เนี่ยหน้าตาแบบนี้มีรุ่นตั้งแต่เขาเรียกว่า CJ3 CJ5 CJ6 จะเป็นรถเนี่ยที่ใช้ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 ต้องบอกสมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมีเงินนะครับคุณก็ไม่สามารถขับรถหน้าตาแบบนี้ได้รถที่ขับหน้าตาแบบนี้ได้คือใช้ในการสงครามเท่านั้นและหลังจากจบสงครามครับรถคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถที่ทุกคนเนี่ยให้ความเชื่อมั่นเรื่องของความแข็งแรงลุยได้ทุกสภาวะถนนไม่ว่าจะเป็นถนนที่เป็นทรายทั้งหมดรถทั่วไปเนี่ยจะลุยในทรายไม่ได้เพราะมันตะกุยไม่ได้ใช่ไหมฮะหรือลุยในโคลนหรือว่าลุยในน้ำต้องบอกว่า Wrangler เนี่ยจุดเด่นคือไปได้ในทุกสภาวะ พื้นถนนหรือเขาเรียกว่า King of Off-Road ที่เขาได้สมญานามว่า King of Off-Road เนี่ยคือทุกสถานการณ์รถรุ่นนี้ Wrangler เนี่ยไปได้หมดนะครับแต่ทีเนี้ยหลายๆคนก็มาถามว่าไอ้คำว่า Wrangler เนี่ย มันมีแบบไหนมันมีกี่ไทป์มันมีอะไรบ้างจริงๆแล้วนะครับ Wrangler ไอ้รถไฟกลมๆแบบนี้ ไทป์เนี่ยจริงๆเนี่ยปัจจุบันนะฮะมีถึงมา 12 แบบ ตั้งแต่รุ่นถูกสุดเรียกว่ารุ่นสปอร์ตนะครับขึ้นมาเป็น Sport S แล้วก็มี Sahara มี Overland มี Rubicon มี MOAB Mob เยอะมากเลยแต่วันนี้ครับ TNP CAR เนี่ยเราได้คัดสรรเนี่ยนะครับรถออกมาเพียงแค่ 3 รุ่นเท่านั้น รุ่นที่เรานำเข้ามาเนี่ยครับจะมีอยู่ 3 โมเดล มีรุ่นที่ 1 เรียกว่า Sahara Sahara เนี่ยคือจุดเด่นคือจะเป็นรถที่ basic เนี่ยพื้นฐานเนี่ยมีครบหมดนะครับแต่ว่าเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อแม็กขอบ 18 ซึ่งบอกว่าใครที่ซื้อไปแล้วต้องการเอาไปแต่งต่อผมแนะนำครับว่ารุ่น Sahara เนี่ยเหมาะมากๆราคาเริ่มต้นนี่ก็อยู่ 4 ล้านกลางๆนะครับส่วนรุ่นที่2เนี่ยคือรุ่น Overland รุ่นนี้คือหลังคาเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะล้อแม็กเนี่ยจะเป็นล้ออีกลายหนึ่งฝาครอบเนี่ยจะเป็นฝาครอบไฟเบอร์แล้วยางเนี่ยจะเป็นยางเรียกว่ายาง on-road เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังถ้าดูเผินๆเนี่ยต้องบอกว่า เป็นรถที่ใช้แล้วเนี่ยให้ความรู้สึกถึงความที่เป็น luxury มากขึ้นสำหรับใครที่บอกเฮ้ยผมต้องการจะใช้ออฟโรดด้วยหรือเป็นรถที่สุดยอดรุ่นหนึ่งซึ่งมีออปชันพิเศษที่เราเรียกว่า sway bar จะมีโช้คที่แตกต่างกับรุ่นอื่นนะครับจะมีลายล้อที่แตกต่างกับรุ่นอื่นดูผิวๆเนี่ยอาจจะไม่ต่างกันเยอะแต่ถ้าดูเจาะลึกแล้วเนี่ยต่างกันแบบเฉียบขาดเลยรุ่นนี้เราเรียกว่ารุ่น Rubicon ถามว่าจุดเด่นของ Rubicon เนี่ยไว้ทำหน้าที่อะไร Rubicon เนี่ยต้องบอกว่า ทุกอย่างที่เขาดีไซน์นะฮะโป่งเนี่ยก็จะสูงกว่าธรรมชาติรุ่นอื่นเนี่ยอยู่ประมาณสักเกือบ2นิ้วนะฮะยางเนี่ยก็จะเป็นยางกึ่งแนว mud terrain ล้อแม็กจะเป็นล้ออีกลายหนึ่งกันชนเนี่ยเราเรียก American style ตัวนี้จะเป็น metal นะฮะ ครอบด้วย cover ที่เป็นพลาสติกแล้วก็จะมี hook ตัวคิ้วนะฮะตัวกระจังหน้าที่เป็นเจ็ดซี่เนี่ยมันจะไม่ใช่สีเงานะจะเป็นสีกึ่งด้านนะครับแล้วก็ detail เนี่ยเบาะหนังเนี่ยเขาจะมีตาว่า Rubicon จุดที่เด่นที่สุดนะครับของ Rubicon คือรถรุ่นนี้จะมีปุ่มหนึ่งเรียกว่า Sway Bar Sway Bar เนี่ยทำหน้าที่อะไรเวลารถเราตกหล่มครับเลี้ยวลงไปอันนึงเนี่ยล้อเนี่ยจะตกหล่มหมุนฟรีอยู่หนึ่งข้างแต่พอเราสามารถกดปุ่มให้ฮะตัว Sway Bar เนี่ยลงมาทำงานเนี่ยล้ออีกข้างหนึ่งจะตกทำให้รถที่ตกหล่มเนี่ยเดินหน้าไปคู่กันได้นะครับต้องบอกว่าจะมีเฉพาะในรุ่น Rubicon เท่านั้น Rubicon เนี่ยคุณอยากจะเสียเงินเพิ่มเท่าไหร่เนี่ยที่ต้องการจะใส่ปุ่ม Sway Bar ปุ่ม option เนี่ยไม่สามารถใส่ได้นะครับและอัตราทดที่แตกต่างกันนะครับต้องบอกว่าเครื่องเหมือนกันเกียร์เหมือนกันแต่รถรุ่นนี้จะมีระบบเฟืองท้ายเฟืองท้ายเนี่ยเราเรียกว่า Final Drive หรือว่าตัวระบบขับเคลื่อนตัวสุดท้ายเนี่ยนะฮะตัวนี้จะมีอัตราทดที่จัดขึ้นนะฮะแล้วก็ตัวโช้คกระบอกของโช้คเนี่ยตัวนี้จะไม่เหมือนรุ่นโช้คของ Sahara กับ Overland ตัวของเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังจะมีลายตะข่ายด้านหลังแล้วจะมีปักคำว่า Rubicon แต่วันนี้ครับความพิเศษที่ผมบอกว่า นอกจากแค่รูปร่างที่ต่างกันเนี่ยตั้งแต่รุ่น Sahara Overland เนี่ยรุ่นนี้วันนี้ที่ผมพาเข้ามาเนี่ยคันนี้ครับต้องบอกว่าเป็นเครื่อง 2,000 เบนซิน ถามว่า 2,000 เบนซินผมเชื่อหลายๆคนที่เป็นขาออฟโรดบอกว่าเฮ้ยอีมันไม่น่าใช้ไม่น่าขับเลย ตอนแรกผมก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันเฮ้ยเครื่องบล็อกเล็กมันจะดีไปกว่านั้นได้ยังไงวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปลองขับกันไปลองขับให้รู้เลยว่าเฮ้ย 2,000 เบนซินเครื่องบล็อกใหม่ของ Jeep ที่เพิ่งออกมาเนี่ยมันน่าสนใจขนาดไหนครับ ต้องบอกครับว่าเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง 2,000 cc 2,000 cc ตัวนี้นะครับทำแรงม้านะครับได้ถึง 268 แรงม้าต้องบอกว่า 268 แรงม้าในเครื่อง 2,000 เนี่ยถือว่าแรงมากๆ0ถึง100นะครับ0ถึง100เนี่ยใช้อัตรา ระยะเวลาเนี่ยเพียง 8.4 วินาทีเท่านั้นต้องบอกว่ารถทรงต้องบอกออฟโรดหลังคาต้านลมขนาดนี้ทำ top speed นะครับ 201 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต้องบอกว่าทำได้ top speed 200 เนี่ยกับรถทรงต้านลมแบบนี้ผมถือว่าทำได้เร็วมากนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ย JK เนี่ยผมขับถึงประมาณ 140 เนี่ยอาการเริ่มออกแล้ว ถามว่าทำไมอาการถึงออกฮะ เพราะว่าตัวถังตัว JK เนี่ยเป็นตัวถังที่เป็นเหล็ก แล้วก็มีน้ำหนัก เครื่องยนต์เนี่ย2,800 ดีเซล ตัวนี้เนี่ยตัวถังเป็นกึ่งอลูมิเนียมเบากว่านะครับ ผมเชื่อว่าทำให้เอาจาก0ถึง100เนี่ย 8.4 วิ และทำ top speed ได้ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใน body ที่บอกว่าเป็นรถกึ่งออฟโรดแบบนี้ถือว่าทำได้ดีมากนะครับ ตัวนี้นะครับแท้งนะเก็บน้ำมันนะครับได้ถึง 81 ลิตรกันเลย ต้องบอกว่าเป็นแท้งที่ใหญ่พอสมควร โดยปกติแล้วครับรถเนี่ยแท้งเก็บน้ำมันเนี่ยอยู่ประมาณ 60 ลิตร ตัวนี้เก็บได้ถึง 80 ลิตร ถามว่าจุดเด่นของตัว Rubicon ครับ วันนี้ผมพามาเจาะดูกันนิดหน่อยนะ จุดเด่นที่ผมบอกว่าความแตกต่างระหว่าง Rubicon กับตัว Overland กับ Sahara มีอะไร วันนี้ครับผมจะพามาดูครับนะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับต้องบอกว่าภายนอก exterior เนี่ยกันชนตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นกันชนที่จะมีในเฉพาะรุ่น Rubicon ที่สั่งออเดอร์สเปคมาจากอเมริกาเท่านั้น ถ้าเป็นสเปคทางอังกฤษจะไม่มีกันชนสไตล์นี้นะครับ จะเป็นกันชนที่มี hook เป็นเรื่องเกี่ยวกับด้านของกฎหมายนะครับ ตัวนี้ถามว่าทำไมเขาถึงดีไซน์กันชนแบบนี้ที่เล็กเนี่ย จริงๆเนี่ยเป็นกันชนที่เขาบอกทรงเนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้น ดู aero มากขึ้น อันต่อมาครับเรื่องของยาง ยางตัวนี้เป็นยางที่บอกเป็นลาย mud terrain นะครับ ซึ่ง mud terrain ตัวนี้จะมีในสเปคของตัว Rubicon แต่ถ้าถามผมว่า เหมาะกับการใช้ day use ไหมผมบอกเลยว่าไม่นะครับ ที่แน่ๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือดัง แต่สิ่งที่ได้ตามมาคือหล่อครับ คือลองคิดดูครับว่าทรงออฟโรดขนาดนี้แต่เป็นยาง ลายแล้วดอกละเอียดเนี่ยหรือยาง on-road เนี่ยมันจะดูเต็มมากเลย แต่พอเป็น mud terrain เนี่ยมันก็จะดูแบบเก่ามากๆ แต่ถ้าถามผมผมเชียร์ว่าเป็นลายประมาณ all terrain จะถี่กว่านี้นิดนึง ผมว่าโอเคแล้วนะครับอันต่อมาครับกระบอกของโช้คโช้คตัวนี้นะครับจะเป็นโช้คที่บอก absorb เรื่องของการเด้งเนี่ย ระยะเนี่ยจะปรับเนี่ยอัตราการ bump หรือ rebound เนี่ยของโช้คเนี่ยได้ชิดมากกว่า คือเหมาะกับการลุยมากกว่า ถ้าเทียบกับตัวซาฮาราหรือโอเวอร์แลนด์รถคันนี้นะครับจะมี keyless entry หรือว่าเราเรียก keyless คือสามารถถือกุญแจครับ แล้วก็สามารถเปิดได้เลย จะเปิดก็ได้จะปิดก็ได้ โดยที่ไม่ต้องกดรีโมทนะครับ ข้อ 2 ครับภายในครับ ต้องบอกว่าปุ่มที่ผมบอกว่าโดดเด่นมากๆนะครับ คือปุ่มนี้ครับ เราเรียกว่า sway bar sway bar เนี่ยคือจะทำหน้าที่ในการปลดของชุดคานหน้านะครับ เบาะตัวนี้เป็นเบาะต้องบอกว่าใหม่เอี่ยมกิ๊กๆเลย ต้องบอกว่าในประเทศไทยไม่มีใหม่ขนาดนี้ วันนี้เรามาเปิดซิงด้วยกันครับ โอ้โห เปิดซิงเบาะนี้ใหม่เอี่ยมขนาดนี้นะครับ รับประกันครับว่าคุณจะไม่เคยเห็นเบาะที่ไหนใหม่ขนาดนี้มาก่อน เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเครื่อง 2,000 เบนซินเทอร์โบเนี่ย เสียงจะน่าสนใจขนาดไหนนะครับ โอ้โห เครื่องมันดังแบบเงียบๆครับ ขึ้นมาถึงเนี่ยหน้าปัดจะขึ้นเลยครับ Wrangler นะครับ รอบเนี่ยจะถูกล็อกอยู่ที่ 3,500 นะครับผมว่าหลายๆคนน่าจะอยากรู้แล้วว่าเฮ้ย หน้าตาของเครื่องบล็อกนี้เป็นยังไงเนี่ยสตาร์ทปุ๊บเนี่ยมันเงียบดีเหลือเกินแล้วก็มีเสียงอารมณ์ของเทอร์โบแบบฟิตๆด้วยป่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาห้องเครื่องกันครับ ต้องบอกห้องเครื่องนี้ยังไม่เคยล้างมาก่อนเลยนะสดๆซิงๆเลย ครับเอายัง one two three เฮ้ย 2,000 cc Turbo ต้องบอกว่ามีแรงม้าซ่อนอยู่ใต้ฝากระโปรงนี้เกือบเกือบ300 ตัวนะครับ เทอร์โบนะครับเป็นของ Honeywell ต้องบอกว่าเป็นเทอร์โบที่เลื่องลือนะในฝั่งอเมริกา Honeywell เนี่ยก็จะมีพวก Garrett นะมี Precision อันนี้เป็นหนึ่งแบรนด์ที่ต้องบอกว่าฮิตมากๆนะครับถามว่าเทอร์โบเนี่ยมันดียังไงคือมันจะมีลักษณะของการใบปั่นใบพัดเนี่ยจะมีอยู่ใบหน้ากับใบหลังใบหน้าจะเป็นคนปั่นอากาศเข้ามายิ่งใบเบาเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งเหยียบเทอร์โบแล้วปั่นเขาแล้วติด boost ดีเท่านั้นปั่นมาใบหลังเนี่ยจะคือเป็นใบที่คายไอเสียออกมาเพราะฉะนั้นเทอร์โบที่ดีจะต้องดูดหน้าและออกหลังได้อย่างเร็วนะครับเมื่อปั่นเข้ามาเนี่ยมาเจอเครื่องยนต์ขุมพลัง 2,000 cc ตอบสนองเนี่ย268 แรงม้าถ้าผมเทียบเนี่ยเป็นเครื่องยนต์นะครับอย่างวัยรุ่นที่นิยมมันที่สุดเนี่ยมันจะเป็นเครื่องยนต์อยู่ใน Toyota Supra Toyota Supra เนี่ยที่แรงกันแล้วยังใช้รถแข่งทุกวันนี้เนี่ยเกิดมาเนี่ยคือเครื่องยนต์ 2JZ Turbo 2JZ Turbo เนี่ยใช้อยู่ 3,000 cc 3,000 cc เนี่ยทำแรงม้าได้ถึง 280 แรงม้าแต่คันนี้ครับ 2,000 cc แรงม้าน้อยกว่า 2JZ 1,000 cc แต่ทำแรงม้าได้ออกมาผิดกันแค่ 12 แรงม้าเท่านั้น ตัวนี้ 280 ม้าตัวนี้ 268 แรงม้าผมบอกเลยครับว่าถ้าเอาไปจูนนะครับทีเดียว ปลดล็อกบางสิ่งเนี่ยคันนี้ 300 กว่าม้าใน body ที่ต้องบอกว่าเบากว่าเดิมผมบอกได้เลยครับว่า ไม่อยากจะพูดประโยคนี้เลยอะเครื่องเวอร์ชันเก่าเนี่ยโดนกินขาดแน่นอนและน่าจะขับสบายด้วยความแตกต่างแต่สิ่งที่ผมพูดครับ10 ปากว่าก็ไม่เท่ามือคำ10 มือคำก็ไม่เท่าตาเห็นเดี๋ยววันนี้เราจะไปลูบไปจับไปคลำด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปลองกันเลยว่าเบนซินกับดีเซลต่างกันยังไงครับไปครับ ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับคือครั้งแรกของผมเนี่ยที่ได้ขับรถจี๊ปเครื่อง 2,000 เป็นเครื่องเทอร์โบแล้วผมมันเงียบมากๆอารมณ์ของเครื่องเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันรู้สึกว่าเงียบและขับสบาย นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเฮ้ยความแรงเนี่ยมันจะแรงขนาดไหน268 ม้าเดี๋ยวเราจะไปลองด้วยกันตอนนี้สิ่งแรกที่เราทำครับเรากำลังไปที่ปั๊มน้ำมันก่อนนะครับ เราต้องเติมพลังก่อนเพราะว่าตอนนี้น้ำมันเนี่ยฮะกำลังจะหมดถังนะครับเวลารถมาจากต่างประเทศเนี่ยเขาจะบังคับนะครับว่าให้ drain น้ำมันเนี่ยออก นะครับให้ไม่มีน้ำมันเพราะว่าเป็นเรื่องของ ความปลอดภัยนะรถทุกคันที่เวลาอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยต้องเอาน้ำมันออกหมดนะครับแต่ที่เราสัมผัสได้อย่างหนึ่งตอนนี้เรารู้สึกได้เลยว่ารถคันนี้นุ่มมาก เนาะรถมันนุ่มมากๆเลยมัน ต้องบอกว่ามันไม่รู้สึกถึงความเป็นออฟโรดเลยครับ วันนี้เรากำลังจะไป test drive นะครับ ต้องบอกว่าเราเอา Rubicon อีกคันหนึ่งซึ่งเป็นยาง mud terrain เหมือนกัน เป็นเครื่องดีเซล 2002 เดี๋ยวเราไปลองกันครับว่าคันไหน 2,000 เบนซินกับ 2,200 ดีเซล อันไหนจะแรงกว่ากันครับ ต้องบอกครับผลการทดลองครับเมื่อกี้ครับเราออกตัวช่วงเกียร์หนึ่งเนี่ยตอนหนึ่งออกมาคู่ๆกันนะครับพอเกียร์สองเนี่ยตัวเบนซินเนี่ยยืดได้ยาวกว่าพอเกียร์สามเท่านั้นนะครับ ต้องบอกว่า เบนซินเนี่ยกินขาดเลยนะครับต้องบอกว่าผมเชื่อแล้วว่าตามสเปคที่เบนซินทำมาเนี่ย0 ถึง 100เนี่ย 8.4 วิเนี่ยทำระยะ ได้เปิดปาจริงๆตอนนี้ครับหลังจากที่เราลองเบนซินแล้วเดี๋ยวจะไปลองดูดีเซลกันครับว่าจะมีที่เบนซินเนี่ยขับได้เร็วกว่าแรงกว่ามันเป็นที่คนขับหรือเปล่าจะไปลองกับผมครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในรถตัวเครื่องดีเซลนะครับต้องบอกคันนี้เป็นสีบิกินี่สีฟ้า คันนี้คือคันแรกของประเทศไทย ไม่อยากจะพูดประโยคนี้เลยอะเครื่องเวอร์ชันเก่าเนี่ยโดนกินขาดแน่นอน โอ้ ขาด ลอย ต้องบอกว่า ตัวดีเซลเนี่ยจะได้เรื่องของ torque ครับแต่ว่าถ้าความแรงผมบอกเลยว่า เบนซินนี่กินขาดจริงๆแต่ถ้าเราขับในรถนะครับจะมีเสียง เข้ามาทั้งที่คันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับอันนี้มันจะเป็นเสียงมาจากยางซึ่งเป็นยางประเภทเรียกว่า mud terrain ซึ่งมีดอกทำให้วิ่งเนี่ยเกิดเสียงแบบนี้ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้นะครับเราได้พามาตีโจทย์เลยว่าดีเซลกับเบนซินอะไรแรงกว่ากันแต่ต้องบอกว่าดีเซลเนี่ยก็จะมีอารมณ์ความ torque ของดีเซลที่ขึ้นโดยใช้ torque ช่วงต้นปื๊ดปื๊ดแบบนี้นะครับแต่เบนซินเนี่ยจะแรงแล้ว smooth ได้ยาวกว่าป๊อด ต้องบอกว่าวันนี้ครับเป็นการทดลองขับนะครับซึ่งบอกว่าการลอง test drive แบบนี้ เราไม่เคยทำมาก่อน วันนี้เราพาลูกค้ามาลองให้ลูกค้ามาบอกเลยว่าอะไรดีกว่ากันลองกว่ากันเพราะฉะนั้นครับวันนี้เรามีอะไรใหม่ๆครับเราก็จะเอามาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ดูได้รู้กันครับยังไงครับวันนี้ครับต้องบอกว่าการ test drive กับ ปอ TNP CAR นะครับ Jeep Wrangler รุ่น Rubicon ทั้งเครื่อง 2.0 เบนซิน เครื่อง 2.2 ดีเซล อันไหน response ดีกว่ากัน เพื่อนๆดูแล้วไปเลือกเองครับ เดี๋ยวพูดจบนิดนึง ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของผมนะครับสิ่งที่คุณห้ามพลาดนะครับคืออย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ให้กับ TNP CAR ด้วยครับ